มาเข้ามือภาษาประตูอย่าง ปกรณ์ครับปกรณ์ให้ไม่ดีครับแล้วเสียจังหวะแล้วเรียบร้อยครับโอ้ปกรณ์ครับออกบอลไม่ดีครับแล้วโดนปิยพัฒน์ดักครับ ยิงสวนเข้ามือภาษาประตูอย่าง ปกรณ์ครับปกรณ์ให้ไม่ดีครับแล้วเสียจังหวะแล้วเรียบร้อยครับโอ้ปกรณ์ครับออกบอลไม่ดีครับแล้วโดนปิยพัฒน์ดักครับ ยิงสวนครับตรงกลางสนามตัดได้แล้วธนชัยดึงเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหไม่เหลือครับ โอ้โหเครื่องหมายการค้าแล้วธนชัยธนกุล ครับตรงกลางสนามตัดได้แล้วธนชัยดึงเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหไม่เหลือครับ โอ้โหเครื่องหมายการค้าแล้วธนชัยธนกุล เดียวแล้วโอ้โหไม่ล้มครับหักมาลูกนี้3 มาอีก 3-0 ครับ โอ้โหยืนรอเลยครับ ปรัชญาปวงคำครับ โอ้ลูกนี้ต้องชมปิยพัฒน์ครับเดียวแล้วโอ้โหไม่ล้มครับหักมาลูกนี้3มาอีก 3-0 ครับ โอ้โหยืนรอเลยครับ ปรัชญาปวงคำครับ โอ้ลูกนี้ต้องชมปิยพัฒน์ครับศิวกรวันนี้ก็เซฟเยอะครับแต่ก็ไม่ไหวแล้วครับเจอแบบนี้เข้าไป 4-0 ครับเจ้าปาล์ม คราวนี้เท้าซ้ายครับ โอ้โห ศิวกรวันนี้ก็เซฟเยอะครับแต่ก็ไม่ไหวแล้วครับเจอแบบนี้เข้าไป 4-0 ครับเจ้าปาล์ม คราวนี้เท้าซ้ายครับ โอ้โห เตะมุมครับงัดเข้ามาธนชัยธนกุลโอ้โห ขวา ไม่จับครับ เต็มเต็มครับแสกหน้าสาประตูเข้าไปเลยครับ เตะมุมครับงัดเข้ามาธนชัยธนกุลโอ้โห ขวา ไม่จับครับ เต็มเต็มครับแสกหน้าสาประตูเข้าไปเลยครับ ม้วน360 องศา แล้วก็ขึ้นมาเอียงขวายิงโอ้โห เป็นประตูที่โอ้เรียกว่า perfect เลยครับธนชัยธนกุลครับแฮตทริกไปแล้วครับ ม้วน360 องศา แล้วก็ขึ้นมาเอียงขวายิงโอ้โห เป็นประตูที่โอ้เรียกว่า perfect เลยครับธนชัยธนกุลครับแฮตทริกไปแล้วครับ